สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ ตอนนี้น้อยอยู่ไร่ข้าวโพดของคุณพี่อะไรคะเนี่ย
มะลิสุขจิตค่ะ
ค่ะ พี่มะลิเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์อะมิโนนาโนกับผงซูเปอร์นาโนนะคะ
ค่ะ
อันนี้พี่พี่มะลิฉีดไปกี่ครั้งคะเนี่ย
สองครั้งค่ะ
ฉีดไปแล้วสองครั้ง อันนี้ข้าวโพดพันธุ์อะไรคะพี่
เจ็ดสามสองหนึ่ง
เจ็ดสามสองหนึ่ง
ที่ผลผลิต สามสิบแปดเกวียนอะ กี่ไร่คะพี่ ยี่สิบสี่ไร่
ยี่สิบสี่ไร่ได้สามสิบแปดเกวียน
ใช่ค่ะ
อุ้ยเกินไปเยอะมากเลยนะพี่
ใช่ใช่ได้เยอะมาก
สุดยอด
ทุ่งนี้มันสิบสี่ไร่ได้ยี่สิบ
ทุ่งนี้สิบสี่ไร่เคยได้ยี่สิบ
สิบเกวียนค่ะ
ยี่สิบเกวียน
จ้ะ
สุดยอดสุดยอด หูได้เกินเยอะเลยนะ
ใช่สิบสี่ไร่อ่ะ
เนอะ สิบสี่ไร่ได้ยี่สิบเกวียน
ใช่ยี่สิบเกวียนนะไม่ใช่ยี่สิบตัน
ยี่สิบเกวียน
ใช่เกวียนละหนึ่งพันห้าร้อยโล
ค่อนข้างที่จะแน่น อันนี้งวดที่แล้วพี่ก็ทำข้าวโพดใช่ไหม
ใช่
คือไม่ได้พักดินเลย
ไม่ได้พักค่ะ
เกี่ยวทำเกี่ยวทำตลอดเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่เกี่ยวทำ
โอ้โห ยังได้เนาะ อันนี้เซียนทำข้าวโพดของแท้เลยนะคะ พี่มะลิสุจิต
อืม
อันนี้บ้านเนี้ยบ้านหมู่บ้านอะไรคะพี่
วังสิทาค่ะ
วังศรีทานะคะ หนองฉางเนาะ
ใช่น้องฉาง
อุทัยธานีนะคะ กับพี่มะลิสุจิต โอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก
ใช่ไม่มีใครเชื่อคนรถเกี่ยวต้องวัดอ่ะ หาพี่โกงไรอ่ะ
<laughs> แล้วรถเกี่ยวยอมรับยังคะตอนนี้
ใช่ยอมรับแล้ว <laughs> เคย
ค่ะเราได้เราได้บอกไหมว่าใช้ของน้อยนาโน
ที่ ใช่บอกค่ะ
<laughs> บอกไปแล้วใช่ไหมคะ
เออ
พี่มะลิพี่พี่มะลิว่าชุดเนี้ย ห้าสิบไร่เนี่ย ชุดเนี้ยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยไร่อะพี่ว่าแพงไหม
ใช่
หนึ่งพันบาท
ไม่ไม่แพงนะคะ ชุดชุดนี้ชุดเดียวก็ฉีดได้สองรอบใช่ไหมของพี่
อืม ค่ะ
จ้ะ
คุ้มมากๆ
ใช่คุ้มมากค่ะ
คุ้มมากๆเลยนะพันบาท ได้กำไรเท่าไหร่นะพี่เอาเอา
<laughs>
สมมติว่าสิบสี่ไร่
ใช่
ได้ยี่สิบเกวียน ต้นทุนเราประมาณอยู่ที่ไร่เท่าไหร่พี่
ต้นทุนประมาณ ไร่เกือบห้าพันนะเนาะ
อืม
พันด้วยปุ๋ยรองพื้น
พัน อ่า
ยาคุมยา อะไรต่ออะไรอืม
อ่าห้าพัน ตกไร่ละห้าพันได้เงินประมาณเท่าไหร่พี่
ค่ะ รุ่นก่อนพี่ได้ไปสี่แสนกว่าบาท
สี่แสนกว่าบาท ต้นทุนแบบพี่คิดคร่าวๆเลยเบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่
คิดคร่าวๆแล้วประมาณค่ารถเกี่ยวรถเข็นรถอะไรเสร็จประมาณ แสนเจ็ดแสนแปด
แสนเจ็ดแสนแปดที่เหลือสี่แสนกว่า
ใช่
กำไรแสนสามแสนกว่านี่เป็นของเรา
ใช่
<laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะคะ